โตอนนี้คนมีพัสดุตกค้างิดตตออเปอเตอร์กด9เขี่ยจริงปะเนี่ยวัสดีครับตอนนี้เรามีพัสดุคนยืนยันตัวตอนด้เลขบัตรประชาชนออี่มั่นใจหรือเปล่าว่าถูกคนมั่นใจได้เลยน้องไม่ต้องกังวลคือนี้พี่เอาจริงๆเดือนนี้ผมส่งของอยู่ตลอดแล้วผมส่งของผิดกฎหมายเลยใช้ชื่อปลอมในพาสปอร์ตผมจะรู้ได้ไงว่าพัสดุของผมถ้าพี่ไม่บอกถุงสีขาวไม่มีห่อสีน้ำตาลไม่มีสีดำที่เป็นกล่องมีดำมันด้วยดำด้านเออด้าน บนหรือเปิดข้างข้างอ๋อไซแคบหรือไซกว้างกว้างกล่องที่ดูสะอาดหรือว่าไอกล่องที่มีคราบมีคราบอ๋กล่องเบาๆหรือกล่องหนักโอ้ยหนักหนักนิดนึงหรือหนักสัตว์หนักสัตวขอบมนมหรือขอบไอสอกลุ่มไม่ไหวแล้วว่ามึงมาคุยต่อในหัวเรไม่คงไม่ไม่รู้เนี่ยฮัลโหลตอนนี้ผมมีของที่อยู่ในกล่องพี่แกะกล่องผมอ๋อของที่ผิดกฎหมายมันมาเป็นห่อจริงป่ะพี่ตอนนี้พวกตำรวจ